ครับผมพ่อตู้แม่ตู้พ่อเซี่ยวแม่ดองนะครับกับสวัสดีมิตรรักและแฟนเพลงนะครับ FC เป็นที่รักนะครับพานชลาหน้าตาดีหน้าตาสุดยอดกินเกสรปลานะครับติดตามทางเพจก็ทาซานประแดกแฟนเพจนะครับหรือว่าจะเป็น Facebook ทำลายก็ผ่านพึ่งพงทาซานประแดกนะครับ อันนี้นะครับอันนี้มือหนึ่งนะครับมือหนึ่งเรื่องอะไรเรื่องโดนเขาตัวแม่นบ่เดินหนีเนี่ยนะครับหลงไปซื้อน้ำผึ้งปลอมมาเมียโอ้บ่น3บ้าน7บ้านนะครับวันนี้อยู่กับอลิสมันนะครับอลิสมันสามเหยียบนะครับหรือว่าพันมันสามเหยียบนะครับ รังใหญ่รังมหึมาระดับตำนานนะครับเรียกว่าใหญ่นะครับปีนี้ น่าจะใหญ่ที่สุดนะครับอยู่ต้นงิ้วเดี๋ยวให้ลูกพี่มันเขาตีทอยผมก็จะอยู่ข้างล่างเนี่ยถ่ายไปนะครับจักจะถ่ายได้ขนาดไหนนะครับกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อผมเป็น FC ท่านท่านเป็น FC ผมนะครับ ครับผมนั่นครับผึ้งนี่เขาเรียกว่าระดับตำนานเลยครับทอยก็ประมาณ เอาง่ายๆว่าโอ้ถ้ามือใหม่ๆก็น่าจะ30-40ตัวนะครับถ้าตี4เหยียบถ้า3เหยียบอย่างพี่มันก็อาจจะประมาณสัก น่าจะ30นะครับนุ่นผึ้งกำลังอันสะขี่ครับผึ้ง ทำความสะอาดนะครับ นี่นะครับนั่นกำลังออกบื้อๆเห็นไหมลูกพี่ เขาเอื้นว่าผึ้งสะขี่ผึ้งทำความสะอาดรังนะครับ โอ้โชคดีจะได้ดูรังดาครับ ครับโอ้ใหญ่ใหญ่ครับพี่น้อง
ผึ้งมาแปลว่าใหญ่แล้ว
ครับ ครับผมก็กำลังอันเตรียมอุปกรณ์เตรียมตัวพันชูเขาจะเดินหนีอยู่เรื่อยเลยโอ้ยไม่บอกหรอกนะว่าไอ้ หลงไปซื้อของปลอมเข้ามา <laughs> อ่ะนี่ครับนี่อุปกรณ์เด้อพี่น้องเด้อเอา นะครับทอยนะครับ ผสมผสานไปทอยสั้นทอยยาวนะครับ อันใช่บ่ได้แต่ทอยบ่มีแม่นบ่ หัวหน้าถ้าทอยไม่มีนี่ใช่ไม่ได้ใช่ไหม ถ้าทอยสั้นมันก็ยังพอได้ใช้ ลูกพี่เขาก็บรรเลงแล้วครับ นู่นครับราชาสามเหยียบ ผมบอกน้ำดอกครับผมถอดยากผม <laughs> ขยึกขยื้อถอดผมบ่เอาแล้วครับพี่น้อง ถ้าผมตีผมก็ตีสี่เหยียบครับสามบ่เอาเลยครับตอนลงมานี่เอ้ยลิ้นห่วยครับยากก็ตอนขึ้นเยก ก็ยังบอกเด้อพี่น้องเด้อตัวละ20 บาทนะครับทอยผู้ใดอยากใช้ก็ทักมาได้นะครับผ่านพึ่งพงทซานประแดกนะครับ หรือว่าจะทักทาง YouTube ก็กลิ่นเกสรป่าทางเพจก็ทซานประแดกแฟนเพจนะครับ อึ๊บนานนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าคนตี ได้ช่วงได้จังหวะครับลักษณะการก้าวมันก็ตีงามครับผม บ่แม่นไปโหนอึดอึดขึ้นอันนั้นเขาเอิ้นว่าคนตีบ่เป็นนะครับ ถนัดแท้ๆเรื่องตี ว้า นี่ครับนี่ ผล ครับ ท่าสวย สายตลาด
แล้วขาลงก็ถอดออกออกขึ้น
ครับถอดออกหมดครับ ตัวละ20 บาทครับนี่แหละผู้จัดไอ้จำหน่ายยืนอยู่นี่แหละ ครับส่งไปทั่วประเทศเลยยายพวกหาผึ้งพวกหาต่อนะครับ ได้อยู่ได้กินก็ไอ้แนวนี่แหละที่เขาตีขึ้นนี่แหละครับ ยาย ท่าสวยท่าสวย ครับลูกพี่ผมก็ขึ้นไปถึงแล้วครับแต่ว่าไอ้ผมบอกขึ้นไปแล้วครับมันมีคนอยู่ข้างใต้เดี๋ยวอันมันยากนะครับจะคอยอันเบิ่งอยู่ข้างล่างเบิ่งลาดเลานะครับย่านน้ำละพี่น้องเลย ความใหม่ก็จะเป็นผึ่งใหม่อยู่พี่น้องเลยเบิ่งทรง ครับใหญ่ใหญ่ใหญ่นะครับ อันทุกคนเตรียมเข่าใช้คาเด้อ <laughs> ครับเดี๋ยวเวลามันแตกมันลงมามันจะลงมากวนนิดนึงเข่าใช้คา
คนเตรียมข้าวบ้าน
ครับผม ครับผมพุละพี่มันก็ฮอดแล้ว ปับโถ บักคักคักพี่น้องเอ้ยนู่น เทียบเอาเด้อครับตัวคนก็หังผึ่ง โอ้ขาวพี่น้องผึ่งไหมผึ่งไหม
ผึ่งมาเต็มเลยนั่น ผึ่งหลวงด้วยนะ
พี่น้องน้ำบักบักเลยครับ เบิ่งน้ำเบิ่งน้ำพี่น้องยังคักเลย อุ้ยน้ำยังคักพี่น้องเลย โคตรน้ำเลยพี่น้องเลย ต้องเอาถุงปุ๋ย ซับนะครับคันว่าตอนมัน บ่ได้หรอกครับมันตกแท้ๆนะครับ ปาดละครึ่งหนึ่งแล้วนะครับน้ำโอ้ยปักคักๆนะครับพี่น้อง ย้อนแสงจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อมุมนุ่นมองไม่เห็นนะครับ เรียบร้อยพี่น้อง เดี๋ยวผมจะไปรอรับ ยาวมา ยาวมา มา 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 ครับผม ครับผม มาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ